ถึงถ้ำนเรศวรแล้ว เราต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับผม เจ้าหน้าที่พาเข้าไป นี่ถึงปากถ้ำแล้ว พี่เดินไปก่อน
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเดินตามหลังได้เลยค่ะ
ครับ
ต้องระวังหัวหน่อย
ระหว่างการเดินก็มองศีรษะตัวเองนะคะ
ครับ
มันจะมี หินย้อยลงมาเป็นบางจุด
อันนี้เดินเข้าไปลึกไหมพี่
มันจะมีสองห้องโถงครับ
สองห้องโถง
ตรงนี้จะเป็นห้องโถงแรกที่เราจะลงมาถึง
ครับ
แต่ห้องโถงที่สองเราต้องคลานคุกเข่าเข้าไป
ครับผม คานคุกเข่านะครับ
เละเหมือนกันนะเนี่ย
แต่ว่าถ้าไปห้องโถงที่สองอากาศหายใจจะน้อยลงนะคะ
ครับ
ไม่เหมาะสำหรับคนที่กลัวความมืด หรือกลัวช่องแคบ
มันเยอะ
ครับผม มันลื่น
อันนี้จะเป็นห้องโถงแรกครับก็จะมีเฉพาะพวกหินงอกหินย้อยพวกนี้ รูปต่างๆก็จะมีที่เป็นแสงสะท้อนก็คือตรงนี้จะมีแร่แคลไซต์ไหลออกมา
แร่อะไรนะพี่
แร่แคลไซต์
แร่แคลไซต์
มันจะไหลมาเคลือบแล้วทำให้เกิดเป็นแสงสะท้อน
ครับผม
ห้องโถงที่สองเข้าได้ครับ หนึ่งหนึ่ง
สายลุย มีอะไรต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับงูบ่ มีงู
เราต้องดูกันครับว่ามีไหมถ้ามีเราก็ไม่สามารถเข้าได้เหมือนกัน น่าจะพอไปได้อยู่ ไม่เละ
มันแฉะไหม
ไม่เละ
แฉะมากไหม
ไม่มาก ชื้นๆ
เพราะเท่าที่เดินมามันก็ไม่ได้แฉะถึงจน
ไปได้อยู่ มันจะต้องคานคุกเข่าหน่อยนะครับ
ครับผม ต้องคลานคุกเข่าเข้าไปนะทุกคน ไม่เหมาะกับคนที่กลัวความมืดนะครับ อากาศมันน้อย ได้ออกมาแล้วครับผม
อันนี้จะเป็นห้องโถงที่สองตรงนี้ก็จะมีค้างคาวมงกุฎฟอร์มเล็กอาศัยอยู่ เป็นค้างคาวกินแมลง และบริเวณนี้ในนี้จะมีหินงอกหินย้อยเป็นรูปลักษณ์ต่างๆอย่างเช่นตรงนี้
ข้าง
จะเป็นรูปหมวกพระนเรศวรหรือที่เราเรียกกันว่าพระมาลาเบี่ยง
เป็นหมวกใช่ไหม
หมวกที่เขาใส่ออกรบ
ครับผม
เป็นคือเกิดจากหินย้อยลงมาเป็นรูปหมวกพระนเรศวร
ครับ
นะคะคือที่มาของถ้ำนเรศวรนั่นเอง
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่แล้ว
นี่นะครับ ที่มาของถ้ำนเรศวร เป็นหมวกตรงนี้นะ
และด้านหลังเราก็จะเป็นรูปม่านหินอันนี้ครับ
ครับ
คือหินย้อยลงมาเหมือนผ้าม่านเรา มันจะเป็นย้อยย้อยลงมา บางอันก็หลุดร่วง
สวยมาก
จะร้อนอากาศหายใจจะน้อย เราก็จะเดินไปได้อีกหน่อยนึงก็จะถึงท้ายถ้ำแล้วครับ ท้ายถ้ำก็จะมีตรงนั้นก็จะมีรูป หินงอกขึ้นมาเป็นรูปแรก
รูปแรด ถ้ำนี้มีค้างคาวด้วย มีนักท่องเที่ยวมาเยอะไหมครับ
ก็ เป็นบางช่วงนะครับ มีจิ้งหรี
แต่ส่วนมากนักท่องเที่ยวไทยเขาจะเที่ยวถ้ำข้างนอกกันนะ
ดถ้ำ
ครับ
ถ้ำนเรศวรไม่ค่อยมีใครได้เข้า
มันต้องใช้ไฟเยอะครับถ้ำนเรศวร
ไปเข้าอย่างสุดๆก็ได้แค่ 5 คน
อ๋อเข้าได้ทีละห้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะมากกว่านั้นอ่ะอากาศในเนี้ยมันจะไม่พอให้หายใจ
ครับ ครับ
แล้วมันต้องใช้ไฟเยอะด้วยตั้งแต่ปากถ้ำจนรถถ้ำ อันนี้ก็จะเป็นหินย้อย มาชนกันกับเสาหินงอกเราเลยเรียกว่าเสาหินมันจะเหมือนกับเสาค้ำเพดานถ้ำกับพื้นถ้ำอันนี้จะเป็นรูปแรก
ครับผม เสาค้ำ นี่เราถึงหินแรดแล้วทุกคน
หินงอกขึ้นมาจะเป็นรูปแรก
ครับ
อันนี้มันเป็น ถ้าเราเข้าถ้ำช่วงที่สองเนี่ยห้องโถงที่สองเนี่ยจะเจออะไรเยอะๆแปลกๆเยอะ
ครับ
มันก็มีอีกทางอีกที่หนึ่งคือเราเข้าไปทางนี้แต่มันเข้ายากเราก็เลยไม่ให้เข้า อันนี้จะมีรูปหินย้อยลงมาเป็นรูปปลาตะเพียน
ครับผม
แต่จะเข้ายากมาก
จะเป็นช่องแคบ
เพราะว่าถ้าเข้าเนี่ยต้องตะแคงข้างเข้าไปข้างไหนก็ข้างนั้น
ครับอ๋อ
<laughs> บิดตัวไม่ได้
พอแล้วพี่
เพราะส่วนใหญ่มัน ถ้าหน้าฝนเนี่ยน้ำจะมีในเนี้ยมีหมดเลยครับ
ครับ
มันเราจะเข้าไม่ได้เราจะให้เข้าได้เฉพาะหน้าแล้ง นะครับพวกนี้
อืม
ตรงที่ห้องโถงแรกตรงที่มีหินย้อยเยอะๆนั่นเราก็น้ำจะขังหมดเลยเราจะไม่อนุญาตให้เข้าเลยช่วงหน้าฝนนี่คือไม่อนุญาตให้เข้าตามถ้ำเลย
อ๋อ ครับทุกกรณี
ใช่ครับ
ครับ อันนี้คือสุดแล้วใช่ไหมครับ
นี่คือท้ายถ้ำนะครับสุดครับ
อ๋อนี่สุดแล้วทุกคนท้ายถ้ำแล้วนะ ไปต่อไม่ได้ละ
จะไปได้ก็ทางนี้ทางเดียวที่บอก
ครับแต่มันแคบ
แคบครับไปก็ไปทะลุไม่ได้ครับเจอแอ่งน้ำอันนั้นจะลึกมาก
อืม ครับผม
ไม้ไผ่เป็นลำไม่โผล่ครับ แล้วน้ำจะเย็น
อืม
เย็น อันนี้ก็จะมีหินงอกหินย้อยแปลกๆเยอะ แล้วแต่การจินตนาการ
สวย สวยแปลกตาดี
เป็นถ้ำที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดเลยก็ว่าได้ค่ะ แล้วก็เป็นถ้ำที่คนไม่ค่อยได้เข้ามา
เป็นถ้ำที่
อืม
ที่เที่ยวชมมันก็เลยยังเป็นสภาพที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็
ยัง เป็นถ้ำที่บริสุทธิ์
น่าชมตลอด
ครับ
เพราะว่าถ้ำนี้เรา
เพราะมันก็จะชื้นชื้นอย่างนี้ตลอดทั้งปีเลย
แบบนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ ชื้นอย่างนี้ตลอดทั้งปี
เพราะถ้ำนี้ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยนักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยได้เข้าเพราะว่า มันหนึ่งมันอันตรายด้วยสองต้องมีเจ้าหน้าที่พาเข้าอยู่
ครับ
บางคนก็เข้ามาแล้วหลง มันจะหลงตรงทางออก และถ้ำนี้เป็นเขาขึ้นบัญชีเป็นมรดกท้องถิ่นมาแล้วด้วย
ถ้ำนี้เหรอครับ
ใช่มันก็เลย ยังคงความสมบูรณ์เพราะไม่ค่อยมีคน เข้าเท่าไหร่
อืม มีค้างคาวเยอะแต่ว่ากลิ่นมันไม่แรง
ใช่ครับ ไม่เหมือนกับถ้ำผาแดงถ้าถ้ำผาแดง จะแรงกลิ่นจะแรงและเยอะกว่า
อันนี้มันเป็นค้างคาวแค่ชนิดเดียวนะคะที่อาศัยอยู่กลิ่นมันก็เลยจะน้อย
อันนู้นมัน 2-3 ชนิดนะครับที่อยู่ในถ้ำผาแดง
อ๋ออันนี้ชนิดเดียว มันชื่อค้างคาวอะไรนะพี่
มงกุฎปอนเล็กครับ
มงกุฎ
หน้าเขาจะคล้ายๆหนูอะค่ะถ้าดูใกล้ๆน่ารัก
มันไม่ค่อยอยู่นิ่งอะไร
ใช่มันไม่ค่อยอยู่นิ่งเท่าไหร่
มันจะเห็นแสงไฟจะตื่น
ครับ
เป็นค้างคาวขนาดกลางยังไม่เล็กที่สุด
แต่มันเงียบนะครับเวลาบินมันเงียบ
จริงๆภายในถ้ำ สิ่งมีชีวิตมันเยอะ มีทั้งแมงมุมถ้ำจิ้งหรีดถ้ำจิ้งหรีดถ้ำเราจะเห็นจิ้งหรีด
ที่เราเดินอยู่นี่ก็มี นี่ นี่ก็มี
จริงๆดิดถ้ำ
มีจิ้งหรีด
นี่จิ้งหรีดทำ
ขาจะยาวตัวป้อมๆหนวดจะยาวครับ
ปกติมันจะอยู่
แต่ถ้าแมงมุมถ้ำเนี่ยมันจะมีขาเยอะ
วันนี้ไม่เห็น
ที่เขาเรียกกันไอ้ตัวร้อยขาอะไรพวกนี้ที่ชอบออกมาตามท่อน้ำประปา
อืม
อยู่ในนี้ว่าเรามองเห็นไม่ได้
วันนี้ยังไม่เห็น ก่อนนะตรงนี้
โอ้เห็นแล้ว
อันนี้เห็นหน้าชัดหน่อยหน้าเหมือนหมู จมูกมันถ้าเราดูชัดๆมันจะเหมือนมงกุฎนะ
ครับ
เป็นสามเหลี่ยม
อ๋อที่มา ค้างคาวมงกุฎค้างคาวมงกุฎ
แต่วันนี้ยังไม่เห็นแมงมุมถ้ำ
น่าจะไม่ออก
ปกติถ้ำนี้จะเยอะมากแมงมุมถ้ำเพราะจะเป็นถ้ำที่มีสิ่งมีชีวิตพวกแมงตัวน้อยๆเยอะ
ครับ
มันจะเป็นอาหารของไอ้พวกนี้ แล้วก็
เห็นแต่จริง
เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกก็ได้มีบอกข้างนอกก็น่าจะมี
นี่ทุกคนจุดไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้
นี่คือจุดไฮไลท์ การเข้าถ้ำ
ผ่านตรงนี้ได้ก็คือได้เข้านะครับผ่านไม่ได้คือได้ออกกลับทางเดิม ดูเจ้าหน้าที่ไปก่อน ทำไมพี่ดูง่ายจัง
ตัวเล็กไงคะ <laughs> ถ้าคนตัวเล็กจะไปง่าย
ตัวเล็กจะเข้าง่าย มีในถ้ำ
ขอบคุณครับ
เปื่อย พวกนี้ถ้าชื้นๆเนี่ยมันสิ่งมีชีวิตมันจะอยู่เยอะ มันอาศัยน้ำกินด้วยอะไรด้วย
น้ำมาจากไหนครับข้างบน
มาจากบนยอดเขาน้ำฝนที่มันตกลงมาแล้วมันซึมลงมาเรื่อยๆแล้ว
น้ำฝนอ๋อ นึกว่ามีธารน้ำไหลผ่าน
ไม่มี เพราะว่าส่วนใหญ่ที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำฝน ลำธารน้ำก็จะมีแค่ถ้ำลอดกับถ้ำเรือ ไม่มีลำธารไหลผ่าน
ถึงห้องโถงแรกแล้วครับผมทางออกแล้วทุกคน ห้องนี้หินงอกหินย้อยเยอะ
ห้องนี้จะ มีพวกแร่แคลไซต์เยอะที่สุด จะมีที่ผนังตรงที่บอกแล้วก็ตามก้อนหินพวกนี้ก็จะมี อยู่ตรงนี้ หลายจุดอยู่เหมือนกันครับที่มี เนี่ยคราบน้ำ <laughs> แดงๆ
แสดงว่ามันสูงมากนะ
สูงครับ ตอนแรกน่า
เลยพี่ ฤาษี
มีหินย้อยเยอะมากครับ
ถ้ำนี้ถือว่าเป็นถ้ำที่มีหินงอกหินย้อยอุดมสมบูรณ์ที่สุดเลยก็ว่าได้กว่าทุกถ้ำที่อยู่ในเขต
เพราะส่วนใหญ่มันจะ
อืม
หยุดถ้ำทั่วๆไปจะหยุดการย้อยลงมาเพราะว่า นักท่องเที่ยวบางคนเอามือไปลูบเอาอะไรเงี้ยครับ มันก็เลยหยุดเพราะในมือเรามันจะมีไขมัน
อ๋อ ครับ
พอเราลูบปุ๊บมันก็จะจับไขมันจะจับและตะกอนหินปูนที่มากับน้ำมันก็จับตัวไม่ได้ มันก็หยุดอยู่แค่นี้ แต่ถ้ำนี้จะ ยังสมบูรณ์ที่สุด
ครับผม แสดงว่าแต่ละปีมันย้อยแค่นิดเดียวใช่ไหม
ย้อย
เยอะไหมพี่
10 ปีค่ะยาว1
จริงๆแล้วที่
เซน
นักวิชาการเขา วิจัยมาเขาบอกว่าประมาณ10 ปีจะได้1 เซน
10 ปี1 เซน
ครับผม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะห้ามนักท่องเที่ยวไม่ให้เอามือลูบตรงที่มีน้ำหยดมีอะไรเงี้ยเราจะไม่ให้ลูบเลยครับ
สวยมาก
อย่างน้ำหยดอย่างเงี้ย
กับในหนังจักรจักรวงศ์วงศ์วันเสาร์วันอาทิตย์
นั่นแหละครับพวกนั้นนะชอบถ่ายทำตามถ้ำแล้วก็จุดไฟอะไรเงี้ยควันไฟก็ทำให้เกิด ถ้ำเกิดการเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกัน
อืม ครับ
แม้แต่เสียงคนเรานี่ก็ทำได้นะ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
อืม
อย่างเงี้ย นี่ก็จะเยอะมากทั้งก้อน ปกติจะมีแมงมุมถ้ำไม่มี
นี่ถ้ำนี้สวยมากทุกคน คงความเป็นธรรมชาติจริงๆ
ตรงนี้เวลาขึ้นก็ต้องระวังศีรษะนะ
ครับผม มีแต่แหลมคมทั้งนั้น
ใช่ ถ้ำนี้มันอยู่นานไม่ได้มันร้อนและอากาศหายใจมันไม่พอ ถ้ายิ่งคนเยอะยิ่งหมดสิทธิ์เลยครับ
เข้าได้ไม่เกินครั้งละ5 คน อากาศน้อยนะครับ
แต่ร่างกายต้องสมบูรณ์นะคะ
แต่ร่างกายต้องฟิตด้วยนะ
ถ้าร่างกายไม่สมบูรณ์ก็ไม่รับประกันเหมือนกันแล้วก็ไม่อยากพาเข้าด้วย
ระวังหัวนะครับ
เกิดเป็นอะไรในถ้ำ มันลำบาก
เพราะว่าเนื่องจากมันมีมูลของสัตว์ด้วย
อันตราย ยิ่งคนเป็นโรคหอบโรคอะไรเงี้ยห้ามเลยครับ เพราะว่าถ้าเข้าไปแล้วอากาศหายใจไม่พอนี่จะอันตรายมาก
ครับผม
เวลาลงต้องระวังนะ <laughs> ใบไม้แห้งมันเยอะมันลื่น
ออกมาแล้วทุกคน เข้าไปไม่นานนะครับ ประมาณ 20 นาที 10ประมาณ10-20 นาทีได้
ได้ครับ20 นาทีได้เพราะว่าคนเรามันน้อยถ้าคนเยอะจะใช้เวลานานที่
ครับ
อันนี้คนมันน้อยมันก็ใช้เวลาประมาณนี้
สวยมาก
ขนาดเข้าไปแป๊บเดียวเหงื่อแตก จะอยู่อีกพัก จะยิ่งกว่านี้
สวย
บางคนเขาก็ไม่รู้ไงว่ามีถ้ำ ว่าปากถ้ำมันอยู่ตรงไหน
ครับ
จริงๆว่าเราต้องให้เจ้าหน้าที่พาเข้าอย่างเดียว เพราะว่าส่วนใหญ่จะหลงในทางออก